นี่จ้าผลผลิตจะได้กินแล้ว แต่ลูกไม่ใหญ่ กะหล่ำดาว คงได้แค่นี้แหละปีนี้ ต้นนี้ก็อื้อหือจุ๋มจิ๋ม ตะปุติปิ สิ หนาวก็จะเข้ามาละ คงได้กินต้นเดียวนี่แหละนี่ นี่แหละนี่ กะหล่ำดาว นี่ ได้กินต้นเดียวนี่แหละ ลูกบ่ใหญ่ซ้ำบักข้อเลยจ้าเนี่ย กะหล่ำดาวข่อย ได้แค่นี้ เนี่ย ปีนี้ได้แค่นี้จ้า